สวัสดีครับทำกินเองวันนี้แอดมินมีวิธีการทำเขียวหวานแห้งทะเลมาฝากกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ อันดับแรกนะครับเราจะแกะกุ้งผ่าหลังเอาเส้นดำออกไว้ก่อนนะครับแล้วก็ทำความสะอาดเอาไว้นะครับนี่นะครับวิธีการคือแบบนี้นะครับเอาเส้นแบบนี้ออกนะครับผม ปลาหมึกนะครับเราจะผ่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะบั้งไว้เป็นริ้วๆๆๆนะครับเพราะว่าเวลาโดนความร้อนเนี่ย จะสวยน่าทานครับ แบบนี้ครับ ถ้าตัวเล็กผ่ากลางก็พอนะครับแบบนี้นะครับ ใส่เกลือลงไปในน้ำนะครับเราจะหั่นมะเขือมาแช่ไว้ในเกลือนะครับเพื่อที่ว่ามะเขือจะไม่ดำนะครับเวลาที่เราไปทำอาหารนะครับเมนูนี้หั่นมะเขือให้ชิ้นเล็กนิดนึงนะครับเพราะว่า เราใช้การผัดฉะนั้นมะเขือจะได้สุกครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับใส่หัวกะทิลงไปนะครับตั้งจนเดือดนะครับ ตามด้วยพริกแกงเขียวหวานครับ แล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปเล็กน้อยนะครับเป็นเคล็ดลับให้น้ำแกงสีสวยหอมน่าทานนะครับ พอพริกแกงละลายนะครับตั้งจนเดือดจนงวดแบบนี้นะครับ จนหอมงวดแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วใส่มะเขือลงไปนะครับ มะเขือเปราะนะครับอันนี้ ตามด้วยกระชายนะครับเอาลงไปผัดให้หอมนะครับ รอจนมะเขือเริ่มสุกกันนะครับ นี่นะครับ ใช้ไฟค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับเวลาใส่มะเขือลงไปแล้วนะครับจะได้สุกแบบไม่ดำด้วยนะครับ แบบนี้ครับปรุงรสนะครับน้ำตาลมะพร้าวครับน้ำปลาครับ ใบมะกรูดฉีกครับ ผัดจนมีกลิ่นหอมครับ ใส่กุ้งนะครับที่เราทำความสะอาดไว้เมื่อกี้นะครับ ปลาหมึกครับ ผัดจนสุกนะครับตรงนี้ใช้ไฟค่อนข้างแรงนะครับ เพื่อให้กุ้งและปลาหมึกไม่คาวนะครับ พอสุกแบบนี้นะครับโรยพริกชี้ฟ้าแดงครับ ตามด้วยใบโหระพานะครับผัดจนสุกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขียวหวานแห้งทะเลนะครับวิธีทำง่ายๆแบบนี้เลยถ้าใครชอบนะครับลองทำตามได้นะครับอัตราส่วนต่างๆเหมือนที่แอดมินขึ้นให้เลยนะครับในวิดีโอเลยนะครับ น่าทานมากๆครับ วันนี้แอดมินต้องไปแล้วนะครับผมลองทำทานดูนะครับขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ